พร้อมแล้ว ฝุ่นเต็มเลย พร้อมแล้ว สี่อย่างใช่ไหมมีอะไรบ้างคะต้องแทนตอบอันที่หนึ่ง
ที่ดิน
ครับทีม
ทุน
มาวินตา
แรงงานค่ะ
โฟกัส
ผู้ประกอบการค่ะ
ซึ่งวันนี้เรามาเปิดคาเฟ่ชื่อร้านว่า
คาเฟ่หลังวัด
ซึ่งเป็นคาเฟ่ในชุมชนในบ้านไผ่เลยใช่ไหมคะตอนคาเฟ่บ้านหลังวัดตั้งอยู่ที่ไหนนะ
วัดพระเจ้าใหญ่ผือบาง
อันนี้คือการบูรณาการกับร้านที่เราเคยไปมาใช่ไหม คาเฟ่ เราอยากเปิดคาเฟ่มีธุรกิจเราก็คือคาเฟ่มันขายอะไรบ้างนะ ขายกาแฟ
แค่ะ
ขนมเค้กใช่ไหมคะ ซึ่งทุนที่เราจะใช้ ทั้งหมดเนี่ยมีที่ดินทุนแรงงานผู้ประกอบการที่ดินก็คืออะไรคะ
ร้านคาเฟ่ค่ะ
ร้านคาเฟ่อ่ะอยากรู้จริงๆว่ามันต้องใช้ทุนอะไรบ้างกว่าจะเป็นร้านกาแฟได้อ่ะ เอาคนละข้อก็ได้
เครื่อง
ที่เขียนร่วมกัน
ชงกาแฟ เครื่องอบขนมปัง เครื่องนวดแป้งถ้วยชาม แก้วโต๊ะชงกาแฟ ชา กาน้ำร้อน เคาน์เตอร์ เครื่องคิดเลข
นั่นคิดเลขโอเคนับเงินเก่ง
ไข่มุก เม็ดกาแฟ เก้าอี้ โต๊ะนั่งกินกาแฟ โซฟา ป้ายเมนู ไฟตกแต่ง ประตู กระจก หน้าต่าง กระถางต้นไม้ ตู้ปลา แอร์ค่ะ
กระถางต้นไม้นี่คือเป็นต้นไม้ที่ตกแต่งคาเฟ่ใช่ไหมก็เลยเป็นทุนวันนี้มีลูกค้ามาฟังด้วยลูกค้า ทักทาย <laughs> โอเค
ใช่
แล้วต่อไปเราก็ต้องมา แรงงานจ้างใช่ไหมคะ จ้างคนที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านมีใครบ้างในคาเฟ่ของเรา
แคชเชียร์ บาริสต้า แม่บ้าน คนงานสวน คนทำเค้ก แม่ครัว พ่อครัวค่ะ
อันนี้เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟเติมได้ค่ะเติมเลยเติมเพิ่มเติมก็ได้ค่ะตอนนี้ เด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟพนักงาน
แม่แบบ
แล้วตอนนี้เราหุ้นกัน4 คนใช่ไหม มีใครบ้าง
มีแคนโฟกัสมีตา
ต้องอ่านชื่อด้วย
ทับทิมค่ะ
เราจะพาประชาสัมพันธ์ยังไงให้คนรู้จักคาเฟ่ของเรา
รีวิวค่ะ
รีวิวลูกค้ามาดื่มกินเค้กใช่ไหมแล้วก็รีวิวผ่านช่องทางไหนบ้าง
TikTok
พี่น้อง
YouTube Facebook
ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
เพจต่างๆ
คิดว่าเราจะได้กำไรเยอะไหม
เยอะค่ะ
แต่ก่อนที่ผู้ประกอบการจะทำกำไรเราต้องนึกถึงอะไร เป็นการเป็นผู้ผลิตที่ดี ต้องอะไรบ้าง ไม่โกงซื่อสัตย์ มีจิตสำนึกที่ดี อะไรอีก
รับผิดชอบ
รับผิดชอบต่อสินค้าที่ตัวเองขายใช่ไหมคะแล้วผู้บริโภคที่ดีล่ะ ผู้บริโภคที่ดี
ถ้าเจอสินค้าที่ไม่ตรงปกให้แจ้งผู้ผลิตได้
แจ้งผู้ผลิตใช่ไหมคะ ก็จะมีหน่วยงานที่สำคัญอีก โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ร่ำรวยค่ะ คาเฟ่นี้ คุณครูคุณครู อันนี้แทนนะคะ อันนี้กำลังขูดเหรียญ ตับอ่อนค่ะ ตอนนี้คือให้ไปบอกหน้าที่ของ ระบบร่างกาย
ง่ายๆตาอ้อนง่ายๆเมี่ยงเดียว
ตับอ่อนทำอะไรบ้างคะ เพื่อนำมา แค่นี้ใช่ไหม มีอีกไหมคะ เพื่อนเพื่อนตอบถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
โอเค เก่งมากปรบมือให้เพื่อนค่ะ เหลืออีกหนึ่งรายการเพราะคนละสอง เพื่อนคิดว่าง่ายไหมคะ บอกได้เลยตับทำหน้าที่
สร้างน้ำดีค่ะ
สร้างน้ำดี
ไขมันใส่ตัว
ช่วยให้ไขมันแตกตัว อันนี้คุณครูเคยทำแมปปิ้งให้ดูบนกระดานแล้วจำได้ไหม เน้นย้ำเป็นพิเศษเลยนะคะ
กากอาหารออกนอกร่างกาย
เป็นทางผ่านของกากอาหารออกสู่ภายนอกร่างกาย ผ่านไปแล้วหนึ่งข้อต่อไป จะเหลือได้อะไรนะ การแยกสารเนื้อผสมใบงาน Dry Worksheet คนลำดับที่หนึ่งคือเด็กชายจทุนสมอเนื้อ <laughs>
อันนี้สองแบบ
ได้ฝึกการใช้แป้นพิมพ์ไปด้วย
จะไม่กูไม่ได้เห็นอ่ะไม่กูไม่เห็นเนี่ยไม่ได้เห็น
โอเค ตอบแบบรวดเร็วมั่นใจเวอร์
เออเนาะกอง
ก้อนกรวดกับทราย
ของซีคือยังไงวะ
เลื่อนไปดูก็ได้ค่ะถ้าคำใช้วิธีไหน ใช้วิธีการใดในการแยกสารเนื้อผสม
ตอนแรกอยู่ในกระดาน ก้อนกรวดกับทราย โคตรมั่วเลยอ่ะ
ให้เพื่อนใช้สมาธินะคะ ไป โฟกัส อันนี้น้ำตาล เม็ดเกลือใหญ่
น้ำตาลเม็ดเกลือใหญ่
เกลือ
เกลือ เกลือ
นี่ได้เลือกครบทุกข้อแล้วในระดับชั้นป .6 คำตอบสุดท้ายไหมคะ
สุดท้าย
ลุ้นกันทั้งห้อง
มาค่ะ
หนึ่งสองสามนะ จะกดส่งแล้วนะ หนึ่งสองสาม finish check my answer
ปรากฏว่าผิด
เป็นคะแนนถูกแล้วหนึ่งสีเขียวแปลว่า ถูกทุกข้อเก่งมาก10เต็ม10เลย
นี่
อันนี้เรียกว่าพระจันทร์
เต็ม
เป็นดวง
เต็มดวง ขึ้นอะไร
อันนี้สี่คำใช่ไหมครับ
ขึ้น 15
ขึ้นสิง
ครูครับ
อันนั้นเมื่อกี้ขึ้นอะไรนะ
ขึ้น15ครับ
อันนี้
อันนี้สี่คำ
โยนโยนหมองนั่นไหม
ใช่แล้ว
ใต้อัน
ใช่ เจ็ด เรียบร้อย
ลองส่งดู
ลองตรวจคลิกลงข้างล่างเลื่อนลง เลื่อนลง แล้วก็เลื่อนลงข้างล่างอีกค่ะ เลื่อนลงอีก เลื่อนลงอีก finish ด้านซ้าย check my answer ซ้ายซ้าย คลิกตรงแว่นขยายใช่ ถูกต้องทุกอัน ดูคะแนนเลือกที่ข้างบนค่ะ มันจะมีคะแนนบอก ไหนไหนด้านซ้าย
10 เต็ม 10
โอเค
อีก
เก่งมาก
เออ เล็กกว่า
จำไม่ได้กันหรอ
เอา
ดวงจันทร์อยู่ห่างโลกออกไป
ไม่ตกลง ข้างล่าง เออ
บางดวงบ่บางดวงบ่
เจ็บ
เออ
ถ้ามีคำว่าอะไรที่ครูบอกพาสังเกต อันนี้ยังมีอีกค่ะ
เห็นไหมยังอีก
คลิกตรง เลือกพระอาทิตย์
ล่องกลับไปตอบให้เลย ว่าไปประมาณเต็ม
เงามืด หรือเงามัว หรือเงามัวส่วนใน
ผมจำเลยแต่ผมไม่บอก
อย่างพวกจะจำไม่ได้
มึงเงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้เอาที่กูดูเยอะแต่ไม่ได้บอก
ตอบ
เออนะ
Check my answer
คือน่ะ
เฮ้ยตึงเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยถือเลยเฮ้ย
ตบมือค่ะ
เสร็จแล้ว
อันนี้ก็คือ หลอดไฟ ฟิวไฟ สวิตช์ สายไฟ มอเตอร์
ซอยบอกคนปีนหน้าต่างเลย โอ้ ซอยปิดคนละ2 บาท
วงจรไฟฟ้า หนึ่ง ว่า3-4 บาทนี่ ถูกหมด
เก่งมาก ทำเรื่องหิน ไหน ถึงข้อไหนแล้ว
ชนวน เน้นปูนมาทำนี่
เดิน
เย
เย้ ไอโยถูกหมดนะคะ
้ ถูกหมดครับ
อันนี้คือการที่เราทำร่วมกันคิดร่วมกันใช่ไหมคะตอนแรกเราต่างคนต่างทำโทรศัพท์มีผิดข้อสองข้อทีนี้
ผมผิดสี่
เรามาเสนอความคิดร่วมกันช่วยกันจนทำถูกทุกข้อ โอเคเก่งมาก
พวกมันคืออะไรครับสรุป
On ice coffee. What about you? เราจะตอบว่าอะไร โชกุนก็ตอบว่า What about you โชกุน
That milk cool milk is better.
นมเย็นดีกว่านะ
24
จำนวนคู่ถัดไปหลังจาก24มีอะไรบ้าง ที่ไม่สองหารลงตัว26ตัดค่ะ
28
ค่ะ
30 32
แยกจำนวนคู่ออกเนาะ
34 36 38
เอ่ยออกมาไล่ลำผีฟ้าเอ่ยออกมาไล่ลำเดินไปเดินมา เดินไปเดินมาแลบลิ้นแลบลิ้น แลบลิ้น เดินไปเดินมาแลบลิ้น แล้วก็นั่งลงเอ้าโอ้มันก็เกยมันก็เกยมันก็เกย
สวัสดีค่ะ ทำไมหน้าแดงแล้ว
หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้ พร้อมทั้งจตุปัจจัย เพื่อเป็น
จริงๆไอ้พูดกับอาเพจยังหันน่ะ
ดีมากเลย
เอ้าคือขึ้นไปได้
บัดนี้เทิด สาธุ หันมาทางทิศใต้
ไอ้ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกก็คือ ปริยัติปฏิบั แล้วก็วัดเทเวศ เบื้องต้นคือความรู้คือปริยัติ
ก็ได้ไปติดยาเสพติดติดอย่างนั้น รักษา คงตระกูลกับของไว้เพราะให้เสื่อมเสียในสิ่งที่บ่ดี แล้วข้อที่สี่ประพฤติตนให้สมกับเป็นทายาทเป็นทายาทเป็นลูกนะ
เอาเด็กๆนะ
และข้อศอกทั้งสองเป็นตัวแทนศูนย์กลาง เข่าทั้งสอง
ก้มหัวลงนิดนึงก้มหัวลงนิดนึงนักเรียนหญิงนะครับ โอเค สวยงามมาก
เชิงปริมาณ ตอบนักเรียนป
ตอนนี้ร้อยละ 99เสร็จแล้วนะคะ
หมดเวลาแล้วค่ะทีนี้เด็กๆหันหน้ามาเดี๋ยวเราจะ
เดือนนี้เป็นตุลา อีสานบ้านเฮามาเด้อมาเอาขวัญเขากับคนเจ้าได้หอเมื่อสาวเป็นข้าวจีแซ่บอีเป็นตาอ่อนซ้อนตอนเช้าให้ข้าวตื่นนอนเก็บสัมภาระไว้ครับ พี่น้องมากินข้าว ข้าวปุ้นพระเวทวันที่13กันเพิ่นว่าสิได้ขึ้นสวรรค์เป็นของกำนันเดือนสี่นั่นนา
สวย
อีกรอบค่ะ เอาเร็วกว่าเดิม
ครับนี่ก็คือ
แม่ก็บอกว่าอยู่
And for you, girl, I swear I do the world.
เล็กๆบินเร็วนะครับ บินเร็ว ป้องตามตัวมันจะลาย
เจริญเติบโต เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณค่า และเป็นกำลังสำคัญของสังคม เป็นผู้ที่รับผิดชอบ
ไม่เข้าจังหวะเลย
ป้องกันให้กับตัวเรา ถ้าเกิดว่าเราได้รับเชื้อมาแต่ว่าเราอ่ะฉีดยาตัวนี้ไปแล้วปุ๊บสมมติเราได้รับเชื้อมาโดยที่เราไม่ได้รู้ตัว แต่ว่าเราฉีดวัคซีนป้องกันไปแล้วอะแล้วมันก็จะป้องกันไม่ให้เชื้อตัวนั้นอะเข้าสู่ร่างกายเราเพราะว่าเราฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันไปแล้ว
แอกวัน
15ค่ะ
ไม่ให้เอ็นคุณครูก่อน
อีกเที่ยวหนึ่งนะฮะ เพลงมาเรียนภาษาไทย3 4มาเรียนภาษาไทยให้สนุกสดใสด้วยหัวใจเวลา มาเรียนภาษาไทยให้สนุกสดใสด้วยหัวใจเวลา จะโยกย้ายสายเอวไปมา จะโยกย้ายสายเอวไปมา ได้ฝึกเขียนเรียนอ่านปออา ได้ฝึกเขียนเรียนอ่านปออาสนุกนักนะ เรียนภาษาไทยสนุกนักนะ เรียนภาษาไทย
ภาษาไทยจำไว้ให้ดีพระพาพิพีพึพือคูคู
ห้องที่คุ้นเคยความผูกพันที่เรานั้นมีให้กัน สิ่งเหล่านั้นจะไม่จางหายไป ฝากบทเพลงนี้เอาไว้ให้เธอและฉันได้พบกัน ในบ้านหลังนั้นที่เคยเป็นดังที่พักใจ
จะมีเรา กอดจับมือก็ได้จับมือก็ได้ กอด แน่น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  อ่ะเดินมาเอา เดินมาเอาอ่ะ น่ารัก อ่ะแอคท่า ยิ้มไหม